เตรียมเปิดตัว เอส ยู วี ไฟฟ้ารุ่นประหยัดจาก BYD วิ่งไกลสูงสุด สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ คาดราคาเริ่มต้น ห้าแสน บาทเท่านั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นของ BYD ที่มีการเตรียมพร้อมเปิดตัวในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้สำหรับ BYD Yuan Up รถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี อเนกประสงค์ขนาดเล็กกระทัดรัด ที่มาพร้อมกับความน่าสนใจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระยะทางการวิ่ง ที่คาดว่าจะอยู่ที่ราว สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง รวมไปถึงราคาจำหน่ายที่คาดว่าจะมาพร้อมกับค่าตัวราว ห้าแสน บาทเท่านั้นสำหรับ BYD Yuan Up จะเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าซีรีส์เดียวกันกับ BYD Atto สาม หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ BYD Yuan Plus ในตลาดต่างประเทศ แต่สำหรับ BYD Yuan Up นั้นจะมาพร้อมกับขนาดตัวถังที่เล็กกระทัดรัดกว่า เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าในราคาเริ่มต้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวความเคลื่อนไหว และภาพหลุดของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวหลุดออกมาในสื่อออนไลน์อย่างต่อเนื่องจนกระทั่งวันนี้ทาง BYD ได้เผยภาพ Official ของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยภาพรวมการออกแบบของเจ้าหนูไฟฟ้าดีไซน์สุดล้ำ Yuan Up อี วี นั้น มาพร้อมกับความล้ำสมัย เรียบง่ายแต่แฝงความสปอร์ตไว้ในตัว ไฟหน้าของรถนั้นเป็นแบบ แอล อี ดี ข้างละสองดวง ดีไซน์เรียวบางโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าแบบปิดทึบเรียบหรู ตกแต่งด้วยลายเส้นแนวนอนและโลโก้หยวนสีฟ้าบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของซีรีส์ Dynasty กลางกระจังหน้า กันชนหน้านั้นเป็นแบบสปอร์ตเสริมความบึกบึน ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วดีไซน์ ห้า ก้านดูสปอร์ต เส้นสายตัวถังนั้นดูเรียบง่าย ลื่นไหล สื่อถึงความทันสมัย และไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์แยกส่วน ทรงคล้ายกันกับสัญลักษณ์ Infinity สำหรับขนาดตัวถังของรถนั้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมือง โดยตัวรถมาพร้อมกับความยาว สี่จุดสาม เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดสาม เมตร สูง หนึ่งจุดหกเจ็ด เมตร และระยะฐานล้อยาว สองจุดหก เมตร พัฒนาบน e-Platform สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะของ BYD สำหรับขนาดตัวถังของ Yuan Up อี วี นั้นจะใกล้เคียงกับ Toyota Corolla Cross Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Nissan Kicks e-Power ที่ทำตลาดในไทยส่วนด้านภายในของรถนั้นก็จัดว่าน่าสนใจอย่างมาก หากมาพร้อมกับราคาคาดการณ์ราว ห้าแสน บาท เนื่องจากตัวรถมาพร้อมกับการตกแต่งที่ค่อนข้างลงตัว รวมไปถึงอุปกรณ์ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหลังคากระจกพาโนรามิกซันรูฟ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า หน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว ปรับได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง มีแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สายตำแหน่งคอนโซลกลาง พวงมาลัยเป็นทรงสปอร์ตมัลติฟังก์ชันหลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด แปดจุดแปด นิ้ว และยังมาพร้อมกับหน้าจอ Head Up Display อีกด้วย ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้นสำหรับ Yuan Up อี วี จะมาพร้อมกับ สอง ขุมพลังทางเลือก คือรุ่น Standard Range ติดตั้งมอเตอร์เดียวขนาด เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ความจุ สามสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง เดินทางได้ไกลสูงสุด สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี รุ่นเพิ่มระยะทางหรือ Extended Range ติดตั้งมอเตอร์เดียวขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ความจุมากขึ้นที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วยให้รถเดินทางได้ไกลมากขึ้นที่ สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี โดยทั้งสองรุ่นย่อยนั้นจะสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนข้อมูลด้านอัตราเร่งนั้นยังไม่มีข้อมูลดังกล่าว สำหรับการชาร์จไฟนั้น คาดว่าตัวรถจะมาพร้อมกับระบบชาร์จไฟเดียวกันกับ BYD Dolphin ซึ่งรองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ หกสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จไฟจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สามสิบ นาที ส่วนการชาร์จไฟบ้าน เอ ซี นั้นรองรับที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ สำหรับข้อมูลการทำตลาดนั้น จากข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ มีการระบุว่า BYD Yuan Up อี วี จะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน หยวน หรือประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นหกพัน บาท โดยเป็นราคาจำหน่ายในประเทศจีน ซึ่งยังไม่รวมภาษีในประเทศไทย โดยคาดว่าการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้น จะมีขึ้นในช่วงก่อนปลายเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยรวมแล้วก็จัดว่าเป็นหนึ่งในรุ่นรถยนต์ไฟฟ้ากลุ่ม บี เอส ยู วี ที่น่าสนใจไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาที่คาดการณ์ ระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จ การดีไซน์และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อว่า Reve Automotive จะมีแผนนำรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยหรือไม่ หลังจากที่เปิดตัวในประเทศจีน เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง สำหรับ BYD Yuan Up อี วี คันนี้ หากมีการเข้าทำตลาดในประเทศไทย จะน่าสนใจหรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ